เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ตึกแท่งๆสูงๆเนี่ย มันสามารถขึ้นไปได้ไหมและข้างในมีอะไร วันนี้จะพาไปดูกันครับผม ก่อนเข้าไปในตึกก็จะมีเจ้าหน้าที่มาบอกข้อมูลคร่าวๆ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ห้ามนำขึ้นไปนะครับผม ความปลอดภัยเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยครับ หลังจากประตูนี้ห้ามถ่ายเพราะเป็นแผนก Security แล้ว ออกจากแผนก Security มาเรียบร้อยก็รอสักพักหนึ่งก็ขึ้นลิฟต์ได้แล้วครับ ออกจากลิฟต์มาก็จะเจอช่องนะครับ ที่เราสามารถมองลงไปข้างล่างได้ทั้ง 4 ด้าน เหนือใต้ตะวันออกตะวันตกเลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็น United States Capitol นะครับ ส่วนด้านนี้เราก็จะเห็น White House นะครับผม ส่วนด้านนี้เราก็จะเห็นอนุสาวรีย์ของลินคอล์นนะครับ เวลาจะกลับข้างล่างต้องเดินลงไปข้างล่างหนึ่งชั้นนะครับผมเพื่อจะรอลิฟต์ขาลง ชั้นนี้ก็จะมีข้อมูลการก่อสร้างตึกนี้คร่าวๆนะครับ ดูกันได้ก่อนลง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ